ถ้าจะให้พูดถึงเกม MOBA ที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้คงจะหนีไม่พ้นเกมที่มีชื่อว่า ROV อย่างแน่นอน ก็อย่างที่บอกแหละครับไม่ว่าจะมองไปทางซ้ายทางขวาทางหน้าหรือว่าทางหลังก็เห็นแต่คนเล่น ROV เต็มไปหมดเลย เรียกได้ว่า ROV นี่เป็นเกม MOBA ที่มีคนเล่นทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างก็เล่นเกมนี้กันทั้งนั้น แล้วก็แน่นอนว่าทุกคนจะต้องมีตัวละครที่ชื่นชอบอยู่ในเกม ROV นี้อย่างแน่นอน ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำนายนิสัยของคุณจากตัวละคร ROV ที่คุณชื่นชอบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตรงมากน้อยสักแค่ไหน แต่เอาเป็นว่ามาดูเลยละกัน หากคุณชอบเล่นไวโอเลตนั่นก็แปลว่า คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง ติดเซ็ก บ้ากาม หาเงินเก่ง รักการแต่งตัว และรักสวยรักงาม นั่นเอง หากคุณชอบเล่นบัตเตอร์ฟลายซึ่งนั่นก็แปลว่า คุณเป็นคนที่รักอิสระ ชอบทำอะไรคนเดียว ใจร้อน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในตัวเองสูง แต่ว่าลึกๆ เป็นคนที่ใจเบาบางนะ จุ๊บๆ หากคุณชอบเล่นแบ็กแมนซึ่งนั่นก็แปลว่า คุณเป็นคนที่เก็บความลับเก่ง ขี้อาย บ้านมีตังค์ เกลียดความพ่ายแพ้ และที่สำคัญไม่ชอบให้ใครมาล้อชื่อแม่ หากคุณชอบเล่นแวนเฮลซิงซึ่งนั่นก็แปลว่า คุณเป็นคนที่รักการผจญภัย ชอบความท้าทาย โลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ไม่เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆ และเป็นคนที่ถ้าได้ชอบหรือถ้าได้รักแล้วจะเต็มที่ที่สุด หากคุณชอบเล่นนาคอส ซึ่งนั่นก็แปลว่า คุณเป็นคนที่ชอบความรวดเร็ว รีบร้อน เอาตัวรอดเก่ง ชอบยืนด้วยลำแข้งตัวเอง ไม่ชอบง้อใคร หากคุณเป็นคนชอบเล่นแคลกซึ่งนั่นก็แปลว่า คุณเป็นคนที่รักพวกพ้อง เสียสละชอบช่วยเหลือ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเป็นคนที่กลัวเมียมาก หากคุณชอบเล่นนาตาย่าซึ่งนั่นก็แปลว่า คุณเป็นคนที่อารมณ์โมโหร้าย แต่ลึกๆก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะ เป็นคนที่เกลียดการถูกหักหลัง และก็เป็นคนที่รักเพื่อนพ้องสุดๆ หากคุณชอบเล่นมังกะ ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง แต่ถ้าเป็นผู้ตามก็เป็นได้นะ เป็นคนที่รักเพื่อนพ้อง และก็พร้อมจะท้าตีท้าต่อยกับทุกคนไปทั่ว ถ้าคนคนนั้นเข้ามาทำร้ายเพื่อนของเรา หากคุณชอบเล่นอาเลสเตอร์ ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่ สจัดชอบเห็นคนรักตัวเองถูกมัด หรือถูกพันธนาการด้วยพวกโซ่แส้หรือกุญแจมือ ก็สรุปก็เป็นพวกโรคจิตซาดิสดีๆนี่เอง แล้วก็ยังชอบบังคับคนอื่นที่อยู่รอบข้างอีกต่างหาก หากคุณชอบเล่นโอมา ซึ่งนั่นก็แปลว่า คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำชอบทำอะไรแบบจริงจัง ชอบทุ่มเทแบบสุดๆอยู่เสมอเลยนะ แต่ว่าก็เป็นคนที่โกรธง่าย แล้วก็หายเร็ว เป็นคนชอบปาร์ตี้ ชอบที่ที่มีเพื่อนเยอะๆ หากคุณชอบเล่นยอน ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่มีอารมณ์เป็นศิลปิน ชอบทำตัวลึกลับ เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับคนแปลกหน้า เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนพูดน้อย แล้วก็อารมณ์จะแบบขึ้นขึ้นลงลงแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ผีเข้าผีออก หากคุณชอบเล่นวูคิง ซึ่งนั่นก็แปลว่า คุณเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ มีความมั่นใจในตัวเองสูง ทำงานเก่ง รักพวกพ้อง แต่ว่า จะปากหมานิดๆ หากคุณชอบเล่นเฟนิกซ์ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่ขี้เล่น กวนตีน ชอบแกล้งเพื่อน ภายนอกอาจจะดูเหมือนเขาเป็นคนที่กระล่อน แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นคนที่มีความจริงใจมากเลยทีเดียว หากคุณชอบเล่นอลิส ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี โลกสวย ชอบเห็นเพื่อนมีความสุข ภายนอกเป็นคนที่ดูใสๆน่ารัก แต่ข้างในมีความแรดเบาๆ หากคุณชอบเล่นคลิกซี่ ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่ นิสัยน่ารัก ขี้อ้อน ชอบการถูกตามใจ เป็นคนชอบคนง่าย แต่ว่ารักคนยากนะจ๊ะ หากคุณชอบเล่นซานิ ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่เจ้าระเบียบ รักความสะอาด ขี้บ่น เกลียดการดูถูก และการนินทา หากคุณชอบเล่นแคส ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่ใจนักเลง รักเพื่อน ถึงไหนถึงกัน เป็นคนมีสองบุคลิก บางทีก็อ่อนโยน บางทีก็เข้มแข็งอยู่ในคนคนเดียว หากคุณชอบเล่นเคลน ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ ซื่อสัตย์ จริงใจ ไม่ชอบการถูกเอาเปรียบ รักใครรักจริง แต่ มันไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักอะหากคุณชอบเล่นลูเมีย ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก รักสวยรักงาม หน้าสดก็สวย นั่งขี้ก็ยังสวย ดูภายนอกมันจะหยิ่งๆนะ แต่ข้างในอะโคตรติงตอง ถ้าคุณชอบเล่นเตียวเซียน ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณเป็นคนที่บูชาความรัก ให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง เป็นคนรักความสะดวกสบาย รักแมวและที่สำคัญ นมใหญ่มาก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมนำมาให้ทุกคนได้รับชมในวันนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอบคุณแฟนเพจนักเลงโรงหนังด้วยนะครับสำหรับข้อมูลที่เอามาทำคลิปในวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ